ท่านอาจารย์ครับผมขอความกรุณาท่านอาจารย์ช่วยเล่าถึงที่มาของชื่อท่านอาจารย์ครับ
<laughs> ชื่อ พุทธทาสใช่ไหม
ครับ
<laughs> นี่ชื่อมันมีหลายชื่อ ชื่อแต่เกิดมาก็ ชื่อเงื่อม <laughs> แล้วต่อมาก็เล่าเรียน เป็นมหาเงื่อม แล้วก็เป็น พระครูอินทปัญญาจารย์ ต่อมาเป็นพระอริยนันทมุนี ต่อมาเป็นพระราชชัยกวี ต่อมาเป็น พระเทพวิสุทธิเมธี คือเดี๋ยวนี้ เป็นชื่อที่เปลี่ยนเรื่อยมันลำบาก กับชาวต่างประเทศ หรือลำบากอีกหลายๆอย่าง เราเลยใช้ชื่อที่ไม่ต้องเปลี่ยน คือชื่อที่เมื่อบวชเนี่ย อุปัชฌายะให้ชื่อฉายาว่าอินทปัญโย ทีนี้ก็ใช้ชื่อตัว ให้เขียนง่ายๆภาษาอังกฤษได้ว่าพุทธทาส ทั้งที่ว่าเงื่อมมันนี่เขียนภาษาอังกฤษลำบากที่สุดแล้วไม่เคยออก เสียงว่าเงื่อมได้ ก็ต้องใช้คำที่มันจะเขียนเป็นภาษาอังกฤษได้ตายตัว ใช้คำว่าพุทธทาส เป็นชื่อตัว อินทปัญโยเป็นฉายา เรียกว่าพุทธทาสอินทปัญโย ถ้าจะเอาให้สั้นที่สุดคำเดียวก็คือพุทธทาส เราเกิดความรู้สึก ที่จะรับใช้พระพุทธศาสนาขึ้นมา ตั้งแต่เรียกว่าก่อนบวชนิดหน่อยหรือแรกบวชนั่นแหละเป็นจริงเป็นจัง เมื่อก่อนบวชมันก็ยากที่จะรับใช้พุทธศาสนา พอบวชแล้วมันก็สะดวกที่จะรับใช้พุทธศาสนา โดยที่เรา เริ่มเข้าใจ พระพุทธเจ้า และเริ่มเข้าใจพุทธศาสนา ว่าเป็นสิ่งที่มีประโยชน์สูงสุด สำหรับมนุษย์ แต่แล้วมันก็ไม่ค่อยจะได้เป็นที่รู้จัก คือพระพุทธศาสนายังไม่ค่อยจะเผยแผ่ อย่างที่ควรจะมี ที่เราจึงเห็นว่าไอ้สิ่งนี้แหละมันจะมีประโยชน์ที่สุด สำหรับมนุษย์เราควรจะกระทำอย่างยิ่ง จึงอุทิศ ตั้งจิตว่าเราจะทำงาน เผยแผ่พระพุทธศาสนา อย่างก็ว่ารับใช้ พระพุทธองค์ ให้สมกับหน้าที่ ของพระสาวก ที่บวชแล้ว ทุกเย็น ไม่ว่าวัดไหนก็สวดทำวัดเย็น ในบททำวัดเย็นมันก็มีคำชัดเลยว่า ข้าพเจ้า เป็นทาสของพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าเป็นนาย มีอิสระเหนือข้าพเจ้า ข้าพเจ้ามอบกายถวายชีวิตนี้แด่พระพุทธเจ้ามันสวดอยู่อย่างนี้ทุกวันทุกวัน เป็นธรรมเนียมหรือว่าเป็นวินัยเป็นระเบียบที่จะต้องสวด มันก็ยิ่งเข้ารูป เข้ารูปกันกับเราที่ ตั้งใจอยู่ว่าจะรับใช้พระพุทธเจ้า ในฐานะที่เป็นทาส จึง สมกับที่เรียกตัวเองว่า พุทธทาส แล้วก็ได้ทำงาน อย่าง นั้น สมตามความประสงค์ และมีเรื่องแถมพกอีกหน่อยก็ได้ หนังสือพิมพ์ ในกรุงเทพ ที่อยู่ในอิทธิพลของ ผู้นิยมคอมมิวนิสต์ เขาเอาไปเขียนล่อ ล่อต่อมาว่า เดี๋ยวนี้เขาเลิกทาสกันหมดแล้ว พุทธทาสยังงมโคงอยู่อีก สมัครที่จะเป็นทาสอะไรอีกทำนองนี้ อาตมาก็ได้อ่านเองสิ ก็บอก เพื่อนฝูงว่าโอ้ยมันคนละทาสเลย มันคนละทาส ผู้เขียนนั้นเป็นทาสลัทธิคอมมิวนิสต์ ทั้งหลับหูหลับตา ไอ้เป็นทาสอย่างนั้นน่ะมันมันคนละความหมายกับที่เราเป็นทาสของพระพุทธเจ้า เป็นทาสได้ ความมองเห็นชัดเจน พอใจ จะมี ว่ามันมีประโยชน์แก่โลกเราก็ยินดีรับใช้ ไม่ใช่ทาสในความหมายที่เขาเลิกกันไปเสียแล้วเลิกนั่นมันเป็นทาส อีกชนิดหนึ่งทาสกดขี่ การเป็นทาส พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นี่ก็เพื่อจะ ทำงานเผยแผ่ธรรมะอย่างสุดชีวิตจิตใจ เหมือนกับทาสที่ถูกบังคับใช้ แต่เราไม่ใช่ถูกบังคับใช้เรามีความประสงค์ของเราเอง ทำอย่างเดียวกันเลย ที่คนไปเป็นทาสลัทธิคอมมิวนิสต์เนี่ยนั่นแหละน่าจะ รังเกียจกว่า ซึ่ง มันก็คือความเป็นทาสชนิดหนึ่งเหมือนกัน นั่นพวกที่นิยมลัทธิคอมมิวนิสต์ไม่ควรจะมาตำหนิเราว่าเป็นทาส หรือสมัครเป็นทาสพระพุทธเจ้า เพราะว่าเป็นทาสพระพุทธเจ้ามันดีกว่าเป็นทาสลัทธิคอมมิวนิสต์นี่ นี่เรื่อง ที่พุทธทาส ถูกด่า นอกนั้นก็ไม่มีเรื่องอะไร ได้ทำงานในฐานะ เป็นพุทธทาสเรื่อยๆมาเรื่อยๆมา จนกระทั่ง ที่เห็นเห็นอยู่ งานทุกชิ้น ทำเพื่อรับใช้พระพุทธเจ้า ในการเผยแผ่ พุทธศาสนา ทั้งเนื้อทั้งตัวทั้งที่ ทั้งวัดทั้งวาเนี่ยทั้งจิตทั้งใจความคิดสติปัญญา เอามาใช้รับใช้พระพุทธเจ้าหมด นี่คือความหมายคำว่า พุทธทาส หากเกิดขึ้น จากความรู้สึกว่าไม่มีอะไรดีกว่า ชีวิตของเราจะอยู่ไปอีกกี่ปีก็ตามใจ ถ้าจะใช้เป็นประโยชน์ที่สุดและสูงสุดแล้วก็ ควรจะทำงานนี้ คือรับใช้พระพุทธเจ้า ด้วย การทำให้พระพุทธศาสนาแพร่หลาย ไปมีประโยชน์แก่คนทุกคนในโลกกันแล้วกัน นี่คือ ต้นเหตุ แห่งพุทธทาสหรือการกระทำของพุทธทาส หรือผลที่มุ่งหวังของพุทธทาส แล้วมายังคิด ด้วยความรู้สึก บริสุทธิ์ใจว่า พุทธบริษัททุกคน เป็นพุทธทาสอยู่แล้วในตัว ไม่ใช่เป็นแต่เราหรอก แต่เขาก็ทำงานอย่างพุทธทาสอยู่แล้วทุกคน ช่วยรักษาบำรุงเผยแผ่พระพุทธศาสนา แต่เขาไม่เรียก ตัวเองว่าพุทธทาส ก็ตามใจเขา แต่งานของเขาก็มีลักษณะเป็นพุทธทาสเหมือนกัน นั่นเราก็ไม่ ยกตัวไม่อวดดี ไม่จองหองพองขนว่าเป็นพุทธทาสแต่เราคนเดียวเท่านั้น ทุกคนที่ทำหน้าที่อย่างนี้แล้วก็เป็นพุทธทาสด้วยกันทุกคน นี่ความรู้สึก ที่มีอยู่ ในปัจจุบัน เกี่ยวกับคำว่า พุทธทาส เงื่อนงำอะไรที่เกี่ยวกับพุทธทาส ที่พอจะพูดได้มันก็มีอยู่อย่างนี้